สวัสดีจ้า พลังงานจากไพ่วันนี้นะเราจะมาอ่านไพ่ ไพ่ว่ายังไงบ้าง พลังงานของไพ่นะ นี้พลังงานปัจจุบันของทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ใครที่คิดว่าไม่ใช่พลังงานของตัวเองก็เลื่อนผ่านไปก่อนนะ ไปดูคลิปอื่นได้นะ เป็นพลังงานของคนที่ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำอะไรไม่ได้เลย เจ็บเนื้อเจ็บตัว เจ็บใจ พลังงานของการจะสิ้นสุดการจะจบ ได้สำรับเป็น The Tower พลังงานจะสิ้นสุดจบกระทันหันความเจ็บปวดต่างๆ ที่เราเคยได้พบเจอมาก่อน ความไม่ยุติธรรมอะไรๆที่คิดว่าพยายามตามหาเท่าไหร่ มันก็ไปไหนไม่ได้ มันหยุดนิ่ง มันอยู่เฉยๆ บางคนก็เจ็บป่วย ผ่าตัด บางคนก็ประสบอุบัติเหตุ พลังงานก็ค่อนข้างแรงพอควร แต่พลังงานนับจากนี้ไป มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ เราจะได้เริ่มต้นใหม่ พลังงานของหนึ่งไม้เท้า พลังงานของการเริ่มต้นพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรองานมานาน สมัครงานที่ไหนก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ ไม่ประสบความสำเร็จ ธุรกิจการค้าล่มสลาย ต่อไปนี้มันจะจบแล้ว พลังงานของการนิ่งเฉย พลังงานการอยู่นิ่งๆ มันจะจบ เราจะได้เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นมาจากไหน มาจากความพยายามความสามารถของเรา ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ แล้วเราดูนะต่อไปพลังงานจะบอกอะไรเราบ้าง จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีนี้มันจะสิ้นสุดมันจะจบแล้ว พลังงานเก่าๆ พลังงานเดิมๆ ภาระหนี้สิน ภาระการล้มละลาย หรือใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับชีวิตสมรส ผูกติด ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ อยากหย่าร้าง อยากจะจบ มันจะได้จบ มันจะจบกระทันหัน แล้วเราจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นโอกาสหน้าที่การงาน โอกาสหน้าที่ทางการเงิน มิตรภาพดีๆ มิตรภาพใหม่ๆจะเข้ามา พลังงานจะเข้ามาแบบรวดเร็วทันใจ เป็นพลังงานที่จัดได้ว่าดีใช้ได้เลยนะ ความไม่แน่นอน ความสงสัยต่างๆที่มี มันจะได้รับการคลี่คลาย จะได้รับความยุติธรรมใครที่รอโอกาสรอการเงิน หาเงินไม่พอหาเงินไม่พอใช้หนี้ต่อไปนี้เราจะมีโอกาสทางการงานเข้ามาเราจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยเราจะมีเงินใช้หนี้เราจะมีเงินสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคทางอยากทำบุญต่างๆเมื่อก่อนรู้สึกอยากทำบุญแต่ก็ทำไม่ได้เพราะการเงินเรามันไม่ดี เราก็จะได้รับความ ยุติธรรมเราจะได้รับการตัดสินที่ดีขึ้น พลังงานจากไพ่บอกว่าเราจะมีเงินทองจับจ่ายใช้สอยบุตรบริวารของเราก็จะไม่อดไม่อยากก็จะมีให้กินให้ใช้ หางานได้มีเงินเงินจากธุรกิจการค้า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะยุติธรรมขึ้นสำหรับเราเมื่อก่อนอะไรอะไรก็ทำไม่ได้การงานการเงิน ต้องพยายามคิดตึกตองจะทำอะไรก็ต้องตั้งใจต้องคิดเยอะ จะทำยังไงดีถึงจะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้คิดเยอะคิดมากแต่ถ้าเราชัดเจนเราตั้งดักชัดเจนเราแน่นอน เรามีเป้าหมายที่แน่ เราลงมือทำ มันจะประสบความสำเร็จ เนี่ยเราจะได้ออกจากพลังงานอะไรที่มัน ทำอะไรไม่ได้เลยมัดกันอยู่กับที่ ไม่ว่าจะพลังงานของการเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อก่อนนี้ต้องรักษาสุขภาพต้องพบแพทย์ แล้วถ้าพลังงานของการพบแพทย์ล่ะ จาก8ดาบแล้วมันจะเป็นอะไร สำหรับคนเจ็บไข้ได้ป่วยเลยนะอันเนี้ย เมื่อก่อนทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าเราพบแพทย์สม่ำเสมอ การรักษาความเจ็บไข้ต่างๆของเราหรือจะเป็นของคนใกล้ตัว มันจะไปในทิศทางที่ดี เพราะเราจะพบเจอหมอที่ดี เป็นคนที่ เก่งมีความรู้มีความสามารถจะมาช่วยเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย อุปสรรคต่างๆที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยมันจะจบ มาอีกแล้วสนับสนุนกันเลยนะ อันนี้ กับอันนี้พลังงานมันสนับสนุนกัน เนี่ยจากที่เมื่อก่อนนี่มันนิ่งมันอยู่มันทำอะไรไม่ได้เลยมันต้องรออย่างเดียวเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยซะส่วนใหญ่เลยนะ เนี่ยเพราะที่ผ่านมาเราผ่านมาได้เพราะเราสู้ใครจะมองว่ามันเป็นไปไม่ได้มันผ่านไปไม่ได้หรอกโรคภัยไข้เจ็บอย่างเงี้ยมันมีแต่จบ แต่เราสู้ใครจะมองยังไงเราดื้อเรารั้นเราสู้เราดื้อไปในทิศทางที่ดี เรามีความหวังเรามีกำลังใจ เนี่ย การเจ็บไข้ได้ป่วยนี่คือได้พบหมอดี ยังไงก็ผ่าน ไพ่สนับสนุนมาในทางที่ดีมากเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันนะสำหรับคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย มีอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บ แล้วถ้าพลังงานการเริ่มต้นใหม่นี้เกี่ยวข้องกับการ เดี๋ยวนะ ดูพลังงาน ไหนๆก็ดูแล้วดูการเงินหน่อย ว่าการเงินมันจะเป็นยังไง ถ้าเราได้เริ่มต้นนะจากที่เมื่อก่อน คิดมีโครงการหลายอย่างเลย ที่อยากจะทำให้มันสำเร็จ ตอนแรกมันยังจับไม่ได้ มันยังไม่ขยับไปไหน แล้วตอนนี้มันจะขยับไหม มันขยับ มันขยับขึ้นเป็นควีน ถือเหรียญ นั่งกอดเงินเลย คราวนี้พลังงานเกี่ยวกับการเงินมาแล้ว เมื่อก่อนหาได้ก็ไม่พอใช้ หาได้ก็ ไปจ่ายให้เขา ใช้หนี้ใช้สินเขา ภาระเยอะ แต่ตอนนี้โอกาสเกี่ยวกับทางด้านการงานมันเข้า จะได้เงินได้งานที่ดี ยังไงก็ผ่าน มันจะจบแล้วภาระล้มละลาย ภาระที่แบบว่า บัตรเครดิตหนี้สิน มีแต่หนี้ทั้งนั้นเลย มีแต่รายการจ่าย มันล้มละลายไปหมด มันหมดกำลังใจ โอ้โห The Tower ไม่พอ The Death ไม่พอ The Tower มาอีก สนับสนุนเลยว่ามันจะจบแล้ว หรือพลังงานบางคนนี่อาจจะผ่านเกี่ยวกับว่าครอบครัวอาจจะมีการไม่อยากจะอ่านเลยอะพลังงานเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยสิ้นสุดจุดจบ มันไป The Death เลยอะแต่พลังงานนี้มันจะจบแล้ว มันจะหมดสิ้นความทุกข์ ยังไงก็ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุหน่อยนะ พลังงานเกี่ยวกับอุบัติเหตุอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันน่ะ The Tower อะตึกถล่ม แผ่นดินไหวนี่ได้หมดเลย ฟ้าผ่า ระวังกันหน่อยก็แล้วกัน พลังงานใบเนี้ย ถึงจะบอกว่ามันจะจบแล้วก็เถอะก็ระวังกันหน่อย เพราะมันเป็นพลังงานรวม พลังงานแรงแห่งการฝ่าฟัน โอกาสใหม่ๆกำลังรออยู่กำลังมองหาช่องทาง แม้แต่ความรักความสัมพันธ์มันก็จะไปในทิศทางที่ดี เป็นพลังงานของสิ่งเก่าๆ ส่วนใครที่คิดว่ายังติดขัดยังแก้ปัญหาเกี่ยวกับการเงินไม่ได้ ก็ลองมองดูนะ อันนี้เป็นพลังงานของไพ่ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นของมือสองขายได้ หรือว่าจะเก็บสิ่งของในบ้านที่เราไม่ใช้เอาออกมาขาย หรือว่าใครเป็นหนี้เป็นสินอยู่ คนที่เขาเป็นหนี้เราที่แบบว่าไม่เคยมีความหวัง ไพ่ใบนี้มันสนับสนุนว่าเราจะมีโอกาสได้เงินคืน หรือความช่วยเหลือจะมาจากเพื่อนฝูงญาติมิตรของเรา เนี่ย จบเลยการเฉลิมฉลอง หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะ คงจะไม่งงนะ เราจะผ่านไปได้ไม่ว่าอุปสรรคสุขภาพร่างกายการเงินการงาน เราจะผ่าน เพราะเรามีแรงฮึดสู้ เรามีแรงบันดาลใจ เรามีสิ่งใหม่ๆ ความคิดไอเดียอะไรต่างๆ เอาออกมาใช้ค่ะ แล้วมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จสำหรับวันนี้ก็แค่นี้เนาะ แล้วถ้ายังไงก็ใครสนใจมีคิดอยากจะอ่านพลังงานเป็นของตัวเองก็ทักมาค่ะ ทักมาที่กล่องข้อความได้นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย โชคดีมีความ